สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวพระอาทิตย์นะคะ หรือว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพเรือนอริ ในเบื้องต้นถือว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ ขยับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เข้าไปในเรือนอริมีลักษณะเป็นปละ ต้องถือเลยว่าศัตรูคู่แข่งเนี่ยทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้ เพราะว่าวินาศลงในเรือนอริ แต่ทีนี้ดาวหลายดวงมันกุมอยู่ มันสามารถคุมการทำนายตรงนี้ว่า คนที่น่าเป็นห่วงและกังวลที่สุดคือตัวคุณเอง ดาวพุธยังเป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพุธเป็นคู่พลิกแพลง การพูดการจากการเจรจาอะไรต่างๆที่ทำไม่ได้อย่าพูดในระยะเวลานี้ เพราะมันจะเกิดความพลิกผันกับคุณ เพราะนั้นต้องระมัดระวังโดยเฉพาะแม้แต่เรื่องของการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อออนไลน์ก็อาจจะทำให้คุณเกิดปัญหา เด็กบุตรบริวารลูกน้องในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ได้โจ่งแจ้งในเรื่องของการสร้างปัญหา แต่มีโอกาสทำอะไรลับหลัง หรือมีปัญหาอยู่เงียบๆ จังหวะนี้ถ้าคุณเป็นผู้ตรวจการ ผู้ตรวจสอบ ผู้จัดการอะไรต่างๆก็ตาม อย่าทำอะไรแบบรีบร้อน ต้องค่อยๆ เพราะบางทีมันหา หาเหตุหาเรื่องไม่ได้ เจ้าชะตาต้องค่อยๆคิดพิจารณา อย่าเขาเรียกว่าอย่าก้าวกระโดดในการทำอะไรต่างๆ หรือไม่รอบคอบ เพราะคุณกำลังจะเจอบางเรื่องที่มันมีปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมนะคะ จังหวะนี้ต้องถามว่า ถ้าคุณมีปัญหากับผู้ใหญ่นะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณเนี่ย เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปัตตนิ และแอดมองว่าลักษณะของสองดาวนี้ในช่วงระยะเวลาเนี้ยเขาสลับเรือนกัน ถ้าคุณมีปัญหากับผู้ใหญ่แอดมองว่าช่วงจังหวะเนี้ย อย่า เขาเรียกว่าอย่ารับปากรับคำหรือทำอะไรที่มันไม่จริงอะ สิ่งที่คุณทำคือสงบปากสงบคำ ไม่พูดคำไม่จริง และอย่าผิดคำพูดกับใคร เดี๋ยวมันสร้างปัญหา เอกสารหลักฐานในช่วงระยะเวลาเนี้ย ให้ทำทุกอย่างอย่างรอบคอบอย่างรัดกุมนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดาวพระอาทิตย์เป็นปราแล้วมันมีดาวพระเสาร์อยู่ด้วย แล้วมันมีลักษณะโยกเกณฑ์ถึงดาวอังคารเนี่ยสถานภาพและสภาวะของชาวลัคนาราศีกันในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีเรื่องของความคิดมากนะคะ มันมีเรื่องของการย้อนหลังกลับมาด้วยเรื่องของการพูดและการเจรจาและการรับปากรับคำอะไรต่างๆ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นนะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย ก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้ แค่ระวังเรื่องนี้ว่าเราจะไม่ไปรับปากอะไรที่มันไม่จริง ทำไม่ได้ สมมุติเราเป็นผู้รับเหมา เราก็ไม่ไปรับปากว่าเราจะรับประกัน สาม ปี ห้า ปี อันนั้นเราทำไม่ได้เพราะมันนานเกินไป หรือคุณเป็นพนักงานขาย คุณไปรับประกันนู่นนี่นั่นแทนเจ้าของบริษัท อันนี้ไม่ได้นะคะ ดาวหนึ่งที่ไปสถิตอยู่ในเรือนอริ เรือนอริยังเป็นเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย ระยะเวลานี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ระมัดระวังอริยังแปลว่าเรื่องของการบริการ การทำงานบริการในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาต้องระวัง จะมีคนมาสมมุติว่าคุณเปิดร้านอาหาร นะคะ จะมีคนมาใส่ร้ายทำคลิปทำโซเชียลอะไร และแอดบอกว่าให้คุณระมัดระวังคำพูดคำจา ทำอะไรมีหลักฐาน เพราะว่าทุกๆมุมของคุณจะต้องมีอะไรกล้องวงจรปิด ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง เราไม่ทำหมกเม็ด นี่แหละจะเป็นคำตอบในเวลาที่คุณได้ตอบคำถามที่มันเสียงดังออกไป เขาเรียกว่าผลงานจะตอบปัญหาแทนคุณ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ยกเว้นตัวเอง คือตัวเองไปไปผิดพลาดในการรับปากรับคำ มันถึงจะเดือดร้อนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีความขัดแย้งมีอะไรต่างๆเนี่ย ใครมาพูดแทงนินทาคุณข้างหลังอะไร คุณไม่ต้องไปทำตามเขา เห็นไหม อ่า ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร มีหมาเห่าตัวหนึ่งแล้วก็ไปเห่าตอบก็เป็นหมาสองตัว เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงบำเพ็ญทุกกิริยาของชาวลัคนาราศีกัน เพราะดาวต่างๆมันลงเรือนอรินะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมีศัตรู แต่โชคดีแล้วนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นมันเลยมีเรื่องวินาศวินาศเรื่องใหญ่ๆเนี่ย ไม่มีทางเกิดกับคุณคุณรอดพ้นจากตรงนี้ไปได้ เดี๋ยวเราไปดูพลังการกระทบของพระอาทิตย์กับดาวพื้นดวงเกิดของคุณนะคะว่า เมื่อมันกระทบไม่ว่าดาวพื้นดวงเกิดของคุณจะอยู่ในเรือนไหน อริปัตตนิมรณะสุภาตนุลักกดุมพระอะไรก็ตามมีผลกับคุณแน่นอนคุณฟังรวมไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วางเป็นไกด์ไลน์ไว้ แต่ถ้าเจ้าชะตาอยากจะรู้เกี่ยวกับองศาของดาวเรียนรู้จากคอมเมนต์แรกที่แอดปักหมุดไว้ให้นะคะ อย่างแรกที่เริ่มต้นก่อนคือฟัง นะคะ เพราะคลิปนี้เป็นดาวรวม แอดไม่ได้นั่งทำนายชะตาชีวิตของเจ้าชะตาคนใดคนหนึ่ง จึงจะรู้ว่าคุณจะมีดาวตรงนั้นอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น คุณต้องฟังโดยรวมแล้ววิเคราะห์พิจารณาออกมา ให้มันกลายเป็นไกด์ไลน์ชีวิตของคุณให้ได้ และได้ประโยชน์ร่วมกับกัลยาณมิตรที่ฟังคลิปแอดด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่ดาวมฤตยูค่ะ มฤตยูในเรือนอริมักจะมีลูกน้องพูดมาก นะ ลูกน้องพูดเก่ง ลูกน้องชอบทำเกินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า มีเหตุของลูกน้องเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในช่วงนี้นะคะ หรือเขาอาจจะทำเรื่องให้เกิดความเสียหาย เป็นลูกน้อง เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นอะไรเงี้ย ทำให้เกิดความเสียหายในบริษัทก็ต้องเข้มงวดกันหน่อยในจังหวะนี้นะคะ พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนั่งคุยกัน นะ อาจดูแลบริวาร นะคะ รวมถึงว่าอาจจะสร้างความเสียหายเงียบๆอย่างที่แอดบอกไง ไปทำอะไรไว้โดยอ้าง อย่างเช่น <coughs> ที่แอดเคยเห็นผ่านตาแล้วแอดเลยว่าอ๋อเป็นมฤตยูในอาริแน่ๆเลย ก็คือ เป็น เป็น เป็นพนักงานในร้านนี้ แล้วก็ไปลงในคอมเมนต์ เอ่อ ลงในโซเชียลว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้าน เปิดร้านแล้วมาอุดหนุนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออวดอะ สุดท้ายเป็นไงคะ โดนไล่ออก เพราะนั้นก็เจ้าชะตาก็อาจจะมีเกณฑ์ของการมีลูกน้องอารมณ์แบบนี้แหละนะคะ รวมถึงตัวเจ้าชะตาเองบางคนช่วงระยะเวลานี้ดาวหนึ่งเข้ามาปุ๊บ เจ้าชะตามีเกณฑ์อยากขยับขยาย ไม่ได้อยากอยู่กับที่ นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงงาน ไม่อยาก เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ ไม่อยากอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร หรือบางคนในช่วงระยะเวลานี้ก็เปลี่ยนแปลงงานจริงๆ แต่ไปอยู่งานเบื้องหลัง งานไม่เปิดเผยงาน งานส่วนสนับสนุน นะคะ อ่า เจ้าชะตาบางท่านก็ ลักษณะของดาวพระอาทิตย์เข้าไปกระทบกับมฤตยู ก็มีเกณฑ์ว่าให้ช่วงระยะเวลานี้เซนส์เยอะขี้ระแวงคิดมากนะคะ จังหวะเนี้ยไม่ใช่จังหวะที่อยากจะให้คุณมีคดีความเลย เพราะมันง่ายต่อการติดคุกนะ ง่ายต่อการมีปัญหาง่ายต่อการเสื่อมเสีย เพราะฉะนั้น แอดบอกคุณแล้วว่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ยกเว้นคุณไปปิ้นป้อนกระล่อนโกหกคนอื่น แล้วมันวนกลับมา เพราะนั้นประคับประคองตัวเองไป ว่าจะไม่ไปรับปากรับคำหรือไปทำอะไรที่มันผิดแล้วมัน คือมันเสี่ยงมากนะคะ ดาววินาศเข้าเรือนอริแต่มันมีมฤตยูรับอะนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ของการที่แบบ พบเจอกับเรื่องที่มันเดือดร้อน นะคะ แบบต้องรื้อทิ้ง ซ่อมแซม หรือต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวในช่วงระยะเวลานี้ แล้วเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดก็มี นะ บางคนก็เก็บเอาเรื่องที่มันไม่เป็นโลเป็นภัยอะ มันคิดมาก คิดเยอะ นะคะ จนกระทั่งแบบไม่อยากทำงานอยู่ตรงนี้ หรือไม่อยากอยู่กับคนนี้ หรือจะอยากเลิกกับคนนี้ จริงๆมองในภาพรวม มองในผิวหนัง ไม่มีเรื่องอะไรเลย มันขุ่นมัวด้วยดาวมฤตยูตั้งรับอะนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็แบบ แอดบอกเลยว่า ถ้าคุณตั้งสติได้ การมีมฤตยูอยู่ในเรือนอริ ถือว่าเป็นคนดวงดี ถ้ามฤตยูโดดๆนะ ไม่มีภัยร้ายก้ำกาย แต่ทีนี้ทั้งอาทิตย์ทั้งเสาร์ทั้งโอ้โหพุธเข้ามาโดยเฉพาะดาวประจำตัว เจ้าชะตาจะระเบิดในสิ่งที่เก็บเอาไว้อารมณ์นะคะแอดถึงบอกนะไม่มีใครทำอะไรได้นอกจากตัวเอง ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระอาทิตย์โดยรวมเนี่ยเจ้าชะตาก็ไปฟัง ที่แอดเล่าให้ฟังในตอนแรกนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการหมกเม็ดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานลูกน้องบริวาร บุตรหลานทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเสียหายในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้น จังหวะของพระอาทิตย์ทับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นที่รู้กันว่ามันจะต้องมีเรื่องร้อนเนื้อร้อนใจ นะคะมันเป็นที่รู้กันว่าอาริจะทำให้เกิดเรื่องของเสียหายทรัพย์สินสิ่งของมีค่าการบริการต่างๆต้องระวังการบกพร่องมีเกณฑ์ของการจะปวดหัวตัวร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราก็ครอบคลุมเอาไว้ด้วยสติอาจทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลตัวเองดีๆไปหาหมอหาหมอเพราะในช่วงเดือนนี้ในช่วงตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนามันมีเรื่องของการปวดหัวตัวร้อนจับจ่ายใช้สอยมากกว่าปกติเกิดเรื่องไม่ดี กับเรา นะคะถ้าเราไปต่อปากต่อคำ แอดก็บอกแล้วว่าวินาศลงเรือนอริแต่มันเป็นวินาศในแบบที่เขาพร้อมจะตลบตลบหลังเรา สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการยิ่งต้องจัดการยิ่งถ้าเป็นอาหารยิ่งต้องจัดการให้ดีนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระจันทร์นะคะดาวพระจันทร์ของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะเพราะฉะนั้นเข้าไปอยู่ในภพเรือนอารินี้ต้องบอกว่าเจ้าชะตาก็ในพื้นดวงเกิดก็จะมีรายได้จากผู้เช่าบ้านหรือได้ลาภผลจากศัตรูเป็นคนขยันนั่นแหละโดยพื้นดวงเกิดอะแต่เป็นคนที่มีศัตรูอย่างไม่เลิกไม่ลาต้องมีศัตรูอยู่ตลอดชีวิตนั่นแหละนะคะแต่ทุกการมีศัตรูมักจะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะหรือได้ลาภผลเพราะศัตรูคู่แข่ง ทำงานอะไรก็ตามมีคู่แข่งเมื่อไหร่โด่งดังมีคู่แข่งเมื่อไหร่ประสบความสำเร็จนะคะทำงานอะไรถ้ามีกู้หนี้ยืมสินเมื่อไหร่จะแสวงหาลาภผลก็มักจะประสบความสำเร็จเจอกับพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศ พอพระอาทิตย์กับดาวลาภะเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน ในเรือนอริ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าชะตามีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับการทำงานเบื้องหลังหรือเกี่ยวข้องกับรายได้จากโรงพยาบาลหรือกำลังสร้างกำลังขยับขยายกำลังอยากจะทำอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะเบื้องหลังทำอะไรแล้วยังไม่เปิดเผยทำอะไรแบบเป็นการวางแผนแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยอาทิตย์กับจันทร์อยู่ในเรือนอริเนี่ยแอดอยากจะแนะนำว่าช่วงจังหวะเนี้ยมีรายได้อะไรก็เก็บหอมรอมริบนะคะอยู่อย่างรักสงบสมาธิอ่ะสมาธิสมถะสันโดษอยู่อย่างพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อดีและลาภะอริยังอยู่ในเรือนอริแสดงว่าอะไรรู้ไหมคะลาภะวินาศแล้วก็อริอยู่ในเรือนเดียวกันมันหมายถึงว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการให้ระวังเพื่อนฝูงนำความเดือดร้อนมาให้ นะอืม ในส่วนต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพระอังคารนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพระอังคาร พระอังคารของคุณเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ นะตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งคู่หูธาตุลม พระอังคารในเรือนอาริ พื้นดวงเกิด อังคารตำแหน่งเนี้ย ก็มักจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ มักจะมีศัตรูเป็นพี่เป็นน้อง ลูกพี่ลูกน้อง หรือเพื่อนหรือมิตรสหายที่ใกล้ๆ ก็มักจะมาทำ เขาเรียกว่ามาทดสอบความอดทนของคุณเสมอ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ราบรื่นในเรื่องของการคบหาสมาคมกับใคร หรือคบๆไปสักแป๊บก็มีปัญหา จะดีจะดีก็มีปัญหานะคะ จังหวะนี้วินาศเข้า เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการได้รับข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนสนิทคนเคยรู้จัก เจ็บไข้ได้ป่วยหรือพี่หรือน้อง หรือต้องเข้าไปช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้ไปอุปการะไปเกื้อหนุน หรือบางครั้งเขามีปัญหาอะไรต่างๆ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเข้าไปควบคุมดูแลกิจการเขา นะคะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนรู้สึกว่าเพื่อนห่างเหินก็มี มันขัดแย้งกัน ด้วยคำพูดและการเจรจาของคุณ คือก็ต้องบอกว่า ระยะเวลาเนี้ย คุณเป็นคนที่พูดจาในแบบที่ไม่ก็ไม่ได้ไว้หน้าใครนะคะ หรือรู้สึกว่าช่วงระยะเวลานี้คุณเหน็ดเหนื่อย แล้วปรากฏว่าเพื่อนฝูงหายหน้าหายตาไป มันก็เป็นไปได้ค่ะ สหัสจาอาริก็คือเขา คืออยู่ดีๆก็ไม่ชอบหน้า หรืออยู่ดีๆจังหวะนี้คุณก็รู้สึกเหม็นขี้หน้าเขา คือคุณก็ไม่ค่อยคบเพื่อน นะคะ และเพื่อนบางคนบางทีเวลามาก็มาให้คุณช่วยเหลือนะ แต่เวลาไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้มาสนใจคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้คุณเองก็ต้องแก้ปัญหาดาวอังคารถึงดาวอังคารอยู่ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยตัดสินใจโดดเดี่ยวตัวเองไม่คบใครเลยก็ได้ อ่ะมันก็มีเกณฑ์ ทำแต่งานอย่างเดียวก็ได้ แค่งานอย่างเดียวก็เหนื่อยจะตายแล้ว แค่แก้ปัญหาที่ศุกร์ไปเป็นมหาอุดเล็งลัคนาราศีกันอยู่ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องครอบครัวคู่ครอง หรือเพื่อนร่วมงานเห็นไหม มันสอดคล้องกัน มันต้องมีปัญหาเรื่องพวกนี้ก่อนนะ ศุกร์ถึงจะสู่พระ หมายถึงศุกร์ถึงจะให้คุณเจ้าชะตานะ ด้วยความเป็นมหาอุดของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าแบบเพื่อนฝูงหายไป ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ หรือช่วงระยะเวลารู้สึกโดดเดี่ยว หรือรวมถึงช่วงระยะเวลานี้พ่อแม่พี่น้องมิตรสหายต่างๆ นำปัญหามาให้นะคะ แต่ชาวกันก็ แอนมองว่าคือ คือปุตตะอยู่ในเรือนอริอะ คุณก็สนุกกับการแก้ปัญหา อะหรือการบางคนได้โชคลาภจากการแก้ปัญหา เพราะอยู่ในตำแหน่งแห่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา แก้ปัญหาเก่งอะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ขออย่างเดียวอย่าแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงนะคะ มีดาวรุนแรงอยู่หลายจุดนะชาวกัน ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธระวังเรื่องอะไร สำหรับกันเนี่ยต้องบอกว่า ดาวพระพุธเนี่ย ทำให้เจ้าตาเป็นคนไม่กลัวศัตรู นะคะ บางคนเป็นผู้นำ บางคนเป็นผู้บริหาร แล้วไม่กลัวใคร บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเจ้าของร้านอาหาร แล้วไม่กลัวใคร มันถูกใส่ร้าย มันถูกบัตรสนเท่ห์ มันถูกอะไรได้ เพราะว่าดาววินาศเข้าทับ ทำอะไรคุณได้ไหม ไม่ได้ แต่อย่าไปรับปาก อย่าไปถกเถียง อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดนะ ระวังความเสียหายมันเกิดจากคนเหล่านี้ รวมถึงบางคน ระวังคู่ครองคนรักมีปัญหา หรือไปทำอะไรที่มีปัญหา อ่า เขาเรียกว่าคนรักด้วย ระวัง ถูกโกหก ถูกทรยศจากหุ้นส่วนด้วยนะคะ มีเกณฑ์ของการผิดสัญญาหรือบางทีอยู่ดีๆก็ คบคบกันอยู่คุยคุยกันอยู่ทางออนไลน์มันก็หายไปแบบเนี้ย เออ มันก็ ก็มีเกณฑ์ ระยะเวลานี้อย่าไปรับปากรับคำกับใครง่ายๆนะคะ แม้ดาวหนึ่งกับดาวสี่เนี่ย หนึ่งมันเป็นวินาศ การรับปากหรือการทำตัวอะไรของเราต่างๆในระยะเวลานี้ มันพร้อมจะกลับมามีปัญหาให้กับตัวเราเอง นะคะ ก็ระวังคำพูดไว้สักหน่อยนะคะ ระวังคำพูดไว้ดีๆ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสนะคะ พฤหัสตั้งรับนะคะ เกิดเรื่องอะไร เจอกับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุปัตตานีมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้าย สำหรับชาวกันนะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางหรือเดินทางบ่อยๆในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ทำนิติกรรมสัญญา กับคนรักกับหุ้นส่วนการทำอะไรร่วมกัน ซึ่งแน่นอนอ่ะมันอาจจะขัดแย้งกัน หรือบางคนโอ้ฟ้องร้องฟ้องหย่ากันช่วงนี้แบ่งแยก อาเจ้าตาก็จบปัญหาไปได้ ตัวเจ้าตาในระยะเวลานี้นะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนนี้ตั้งรับพระอาทิตย์ ก็ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ของการ ได้คู่ที่อยู่ไกลหรือคู่ที่เกลียดกันมาก่อนก็ได้ เพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ และเป็นเจ้าเรือนพันธุบางคนก็ได้บ้านได้ที่ที่เมืองนอก แต่แอดต้องบอกนะ ทุกเรื่องที่แอดกำลังจะบอกคุณมันอยู่ในเรือนอริ มันต้องมีปัญหาก่อน และบางคนมีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหากับครูบาอาจารย์ก็มีนะ จังหวะเนี้ย ต้อง ต้อง ต้องทำอะไรโดยรอบคอบก่อนมันถึงจะผ่านไป มันถึงจะได้โชคลาภ และช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ บางคนอาจจะต้องมานั่งแก้ไขปัญหากับญาติมิตรพี่น้องนะคะ อืม เพราะว่ามันเป็นพันธุด้วยเนาะ พันธุ พันธุอริอะในพื้นดวงเกิดอะนะ ก็คือต้องมาแก้ไขปัญหากับเรื่องญาติมิตรพี่น้องจะถึงจะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นขึ้น ซึ่งแน่นอนนะ ถ้าไปทำอะไรร่วมกันเนี่ย แอดว่าคุณจะได้ดีหรือมันราบรื่นขึ้นก็นู่นแหละ หลังพฤษภา ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่กระทบกับดาวพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะและเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยต้องบอกว่า ลักษณะแบบนี้ก็น่าจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของเงินทองที่มากกว่าปกติ บางคนก็กับลูกน้อง <coughs> นะคะ บางคนก็ ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่ เรียกว่า ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ห่างไกลผู้ใหญ่ที่ดี คือดาวจรเนี่ยกำลังบอกว่า มันมีโอกาสทองในเรื่องของผู้ใหญ่จะช่วยเหลือในเรือนปัตตานีใช่ไหมคะ แต่พื้นดวงเกิดของคุณตั้งรับอยู่ในเรือนอาริเนี่ย คนอื่นที่เขาไม่ได้มีพระศุกร์อยู่ในอาริมรณวินาศ แอดถือว่าช่วงระยะเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงของการมีผู้ใหญ่ส่งเสริม แต่เจ้าชะตาที่มีดาวตั้งรับ คือพระศุกร์อยู่ในอาริมรณวินาศเนี่ย ช่วงระยะเวลาเนี้ยดีครึ่งเสียครึ่ง นะคะ ผู้ใหญ่ดูไม่ค่อยเอ็นดู แต่ก็ ด้วย ด้วยดาวรวมอะ ด้วยดาวจรน่ะ มันอยู่ในความเป็นมหาอุดในเรือนปัตตานี เหมือนกับ คุณมีลักษณะ บางอย่างที่เขาต้องการที่จะต้องร่วมงานกับคุณ หรือเป็นคุณเท่านั้นน่ะ เนี่ย อันเนี้ยถึงจะเกิดคุณประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันจะได้ดีเพราะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวที่เขาขาดไม่ได้ มันเป็นคู่สมพลอยู่ตรงนี้นะคะ หรือบางคนช่วงนี้ก็ถูกโยกย้ายถูกเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะผู้ใหญ่ผลักดันให้ไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญแต่ ไม่ใช่จังหวะหรือ <coughs> ตำแหน่งที่คุณ ต้องการเป็นไปได้นะคะ <coughs> แล้วก็เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านที่ทำงานในโรงพยาบาลงานเร่งรัดหนี้สินงานทวงหนี้งานเก็บดอกเนี่ย ลักษณะดาวแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าให้ระวังการเกิดปัญหา หรือการขัดแย้งนะ ขอให้ใช้การเจรจาที่ถูกต้อง อย่าไปทำอะไรที่มันรุนแรงนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายในหน้าที่การงานของคุณ นะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้เก็บเงินทองให้ดี ลักษณะดาวพื้นดวงเกิดที่ตั้งรับเนี่ยมันมีเรื่องของการเสียเงินเสียทอง ส่วนดาวจรเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นมหาอุดนะคะ มันก็อาจจะมีไปได้ว่ามีลักษณะของเงินทองเข้าแต่เสียเงินเสียทองเพราะการรักษาตัวการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเงินทองหายถูกขโมยถูกนะคะ ถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ว่ากันไป <coughs> ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเสาร์นะคะ เสาในเรือนนี้เป็นเสาที่เขาเรียกว่าเป็น เกษตรแฝงเรือน สำหรับชาวกันเนี่ย ระวังปัญหาพระอาทิตย์เข้าเป็นวินาศนะคะ กระทบกับพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ เสาร์ถึงเสาร์เนี่ยไปฟังในคลิปดาวเสาร์เนาะ ช่วงนี้โอ้โหคันคอมาก เดี๋ยวอาจจะรีบสรุปนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์กับเสาร์ในช่วงระยะเวลานี้ระวังผะอืดผะอม คือไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับบุตรหลานบริวารและคนอายุน้อยในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ นะคะ มันเหมือนกับว่าบางคนก็บุตรหลานบริวารช่วงนี้ดี เจริญก้าวหน้าแบบดีเลย เสาร์ถึงเสาร์ก็ดีนะ แต่ปรากฏว่ามันต้องส่งเสริม มันต้องไปเรียนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน คุณต้องขยันมากขึ้น คุณต้องเสียเงินมากขึ้น รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยังต้องทำต่อ หรือบางคนช่วงนี้ลูกนงลูกน้องเนี่ยก่อปัญหาให้แบบที่คุณไม่สามารถจะพูดอะไรได้ เพราะว่ายังต้องพึ่งพาเขาอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขาอาจจะเป็นคนเก่งในสายนี้ อ่ะ สายเทคโนโลยีซึ่งไม่มีใครมาแทน มันก็พูดไม่ได้ มันมีจังหวะนะที่ผู้ประกอบการจะต้องมาง้อลูกน้องนะ มีนะคะ นะ เพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรก็ตามเราต้องเรียนรู้ด้วยนะ ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกน้องรู้มากกว่าเรานะ สุดท้ายเราก็จะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระราหูนะคะ คนที่มีดาวพระราหูช่วงนี้จะคล้ายๆกับดาวเสาร์เลย เพราะความที่เขาเป็นเจ้าเรือนเดียวกัน กระทบกันอย่างนี้ แต่ของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ว่าของคุณเนี่ยให้ระวังลูกน้องบริวารทำให้เกิดความเสื่อมเสียในองค์กรของคุณหรือฝ่ายหรือแผนกหรือร้านค้าของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คือลูกน้องอาจจะเก่าๆอะนะคะ ลักษณะของราหูในเรือนอริเนี่ย อ่า ลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นเกษตรอะ <coughs> เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะเป็นลูกน้องที่คุณรักมากอะ อยู่ดีๆมีปัญหา นะ ทำให้คุณแบบต้องเข้าไปช่วยเหลือต้องไปดูแล ปรากฏว่าพอวินาศเข้า วินาศมันไปทับเจ้าเรือนอริ แม้มีลักษณะเป็นปลา ลูกน้องเนี่ยอาจจะเป็นคนดีของคุณ คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือให้ได้ แต่คุณจะถูกนินทาว่าร้ายเสื่อมเสีย หรือมีโอกาสลักษณะแบบเนี้ย คนอื่นมองลักษณะการคบกันระหว่างคุณกับลูกน้องโดยเฉพาะถ้าเป็นเพศตรงข้ามอะ อ่ะ ถูกนินทาว่าร้ายในลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกน้องหรือคนอายุน้อยกว่า หรือรุ่นน้องหรืออะไรก็ตาม มันเกิดปัญหาที่ ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย หรือบางคนถ้าแต่งงานในช่วงระยะเวลานี้อาจจะแต่งงานกับคนที่มี วัยวุฒิต่ำกว่า ตำแหน่งต่ำกว่าอะไรเงี้ย คนในปกครองอะไรเงี้ย มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ เพราะฉะนั้นต่อหน้าเขาเป็นไง เขามาร่วมงานแต่ลับหลังเขานินทา อย่าไปสนใจ แล้วก็ไม่ต้องไปฟัง แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจชีวิตเป็นของเรา นะคะ มันเลือก มัน เราเลือกที่จะเดินทางนี้ เราเลือกที่จะไปอย่างนี้ เราไปให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด ให้ เขาเรียกว่าให้ ความสำเร็จของเราอะ ตอบคนพวกนี้ในวันใดวันหนึ่งที่เราสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่การงาน ไม่ต้องไปสนใจกับคำนินทาว่าร้ายนะคะ คือเอาเรื่องทุกข์ใจเนี้ยไปพัฒนาตัวเอง ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเกตนะคะ พระเกตอยู่ในเรือนอรินะ เจ้าตาศัตรูเยอะนะ แอดบอกเลย ศัตรูเยอะในบุพกรรมในกรรมเดิม แต่ปรากฏว่าการส่งพระเกตเข้ามาอยู่ในเรือนนี้แสดงว่าบุพกรรมทำเดิมก็ก็ทำดีมาพอสมควร เพราะฉะนั้นปฏิบัติผลักดันให้พระเกตเป็นไปในทิศทางที่อุดอริ ทำให้ปัญหาหรืออุปสรรคทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ถ้ายังอยู่ในทิศทางเส้นทางที่แบบว่าก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนะแอด มันก็ทำดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย พระเกตก็อาจทำให้คุณได้คิดอะไรแปลกๆ เห็นอะไรแปลกๆ เห็นประโยชน์แปลกๆ เห็นในสิ่งช่องทางการทำงานที่แปลกๆ ทำให้เกิดความเสียหาย คืออาจจะได้มาบางช่วงแต่มันจะเกิดความเสียหายในบางครั้ง ช่วงระยะเวลานี้ระวังสุขภาพ อาจจะมีโรคที่ไม่เคยป่วยมาก่อนเลย หรือจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุของขลังเครื่องราง เข้าทางในทางโหราศาสตร์จะจริงไม่จริงอะไรก็ ขอให้ใช้โหราศาสตร์หรือฟังโหราศาสตร์แบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ถ้าเป็นไปในทิศทางงมงายแก้กงแก้กรรมแอดบอกเลยว่าคุณเสียเงินเสียทองเสียประโยชน์นะคะ แล้วก็เสียรู้ด้วยนะ ดาวหนึ่งกับดาวเก้าในทิศทางที่ดีเนี่ย เจ้าชะตามีความรับผิดชอบสูง มีความเชื่อมั่น มีความโดดเด่นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นคนที่จัดการกับลูกน้องตัวเองได้ ลูกน้องนับถือ กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ส่งเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แต่เกตในเรื่องไม่ดีคืออะไร เกตในเรื่องไม่ดีก็คือ ทรนงตัวเองเกินไป อ่า แล้วก็เรียกอะไรนะ ติด เขาเรียกว่าติด อ่า เจ้ายศเจ้าอย่าง ชอบใช้อำนาจและตามใจตัวเอง ถ้าเป็นไปในทิศทางนี้ก็ จังหวะเนี้ย ก็จะเป็นจังหวะที่มีปัญหา เป็นจังหวะที่เจ้าชะตาไม่มีคนสนับสนุนนะคะ และมีความขัดแย้งในตัวเอง รักใครหลงใคร ก็ไปแบบ ไปแบบง่ายๆอ่ะ เพราะพระเกตเป็นความแปรปรวนเนี่ยนะคะ ความรับผิดชอบในงานก็แตกต่างจากพระเกตที่ส่งผลดี แล้วอริที่มีอยู่เดิมก็จะตีคุณได้จากช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆ จริงๆคุณมีเกตเนี่ยเหมือนแอดบอกอะ เกตในเรือนอริมาอุดอรินะ อริทำปัญหาให้ไม่ได้ยกเว้นตัวเองไปทำอะไรให้เขาตีเราได้เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยเฉพาะคำพูดการเจรจาเราเป็นหัวหน้าเขา เราเป็นผู้ใหญ่เขายอกย้อนเราไม่ได้อยู่แล้ว เราก็อย่าใช้คำพูดวาจาเสียดแทง จะตำหนิใครก็ตำหนิแบบเรียกมาในห้องพูดตรงไปตรงมา ไม่ใช้วิธีการแขวะ ให้เขาเสียหน้าเสียฟอร์มต่อหน้าผู้คนนะคะ อืม ก็ช่วงนี้อำนาจบารมีในเรื่องของการจัดการบังคับบัญชาก็ค่อนข้างมากนะ หนึ่งกับเก้า ก็ผลักดันในตรงนี้ แน่นอนมันก็จะผลักดันให้เกิดเรื่องของศัตรูขึ้นมาอีกนะคะ ลัคนาราศีกันก็ขอให้แก้ปัญหาทุกปัญหาไปได้ ถ้าสังเกตก็คือคลิปนี้มันมีปัญหาเยอะ มันมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย มันยังต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าดาวหลายดวงอยู่ในเรือนอรินะคะ ทุกดาวที่กระทบกับคุณเนี่ยมีผลทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีดาวอยู่ในอริ ไม่มีดาวอยู่ในอริ ก็ระวังหนึ่งคำพูด สองเรื่องของ อ่า เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจ เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเล็บฟันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปวดหัวตัวร้อน ทำไมมันเยอะอะ ก็มันมีดาวตั้งสี่ดวง มันมีเยอะมากกว่านี้อีก เดี๋ยวจะมาบอกว่าแอดมาแช่งหรือแอดมาเตือน เอาเป็นว่าระวังสุขภาพให้ดี ทุกคนเลยไม่จำเป็นจะต้องมีดาวพื้นดวงอยู่ตรงไหนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ